สวัสดีครับ ผมลูกตอกก๊อฟฝาดำนะครับ วันนี้มีของเข้านิดหน่อยนะครับ จะเป็นลูกตอกนะครับเบอร์2นะครับ ตัวนี้หนัก 18 GR นะครับ ก็ตัวนี้เป็นบล็อกงานเวียดนามนะครับ ความยาวลูกเหมือนฝาดำเลยนะครับ จะต่างกันที่ตูดนะครับ ตูดตัวนี้ผม ทำเข็มขึ้นมาเองนะครับ ลูก ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ตัวนี้กลุ่มกระสุน 50 เมตร สบายนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมยิงทดสอบอยู่ที่ 70 เมตร 80 เมตร ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับ FX นะครับ M3 นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 2 นะครับ ตลับหนึ่งมี 500 ลูกนะครับ ก็ท่านใดก็สนใจก็ โทรนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ 083 นะครับ ตามเบอร์นี้เลย add ไลน์ก็ ID ไลน์ก็เบอร์นี้เลย หรือว่าจะ add เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับ สะดวกก็เป็นบาร์โค้ดเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าสะดวกนะครับ ตัวนี้มีมาไม่เยอะนะครับ ของจะมีมาเป็นบางช่วงนะครับ เดี๋ยวสนใจก็โทรนะครับ ถามตามเบอร์นี้นะครับสำหรับเป็นเบอร์2นะครับ ถ้าสนใจเบอร์2ก็ สั่งได้เลยนะครับสำหรับปืนปั๊ม อินโดปืนทั่วไปนะครับ ที่เป็นเบอร์2ก็ใช้ยิงได้นะครับ ยิงได้หมดนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ จะเป็นเบอร์1นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานเวียดนามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตะกั่วนิ่มนะครับ ตัวนี้ ตัวลูกตอกก็นิ่มนะครับ ตัวนี้ก็นิ่มนะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับนะครับ เบอร์1นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับปืน AK นะครับ จีนแดงนะครับ เป็น สปริงหรือว่าพับฐานเป็นสปริงแล้วก็ง้างข้างนะครับสำหรับหักลำนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นพวกปืนจีนแดงนะครับ พับฐานนะครับ ไม่แนะนำใช้ลูกกิโลจีนนะครับ มันจะแข็งแล้วเข้ารังเพลิงยากนะครับ ก็ถุงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 400 บาทนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ 2 ถุง 700 นะครับ 3 ถุง 1,000 นะครับ ตัวนี้ ถุงหนึ่งก็มีประมาณ 500 ลูกนะครับ สำหรับลูกเบอร์1นะครับ ตาอินซีนะครับ หรือว่าลูกเวียดนามนะครับ ตัวนี้ก็ตลับหนึ่งก็ 650 บาทนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจก็โทรสั่งได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่เล่นไลน์นะครับ ฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับผม ขอบคุณครับ